ผู้จัดการศูนย์ปัจจัย
ผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจนะคะแล้วก็มีรองประธานแล้วก็มีประธานฝ่าย
ผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจใช่ค่ะ
ใช่ใช่แล้วครับแม่
ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวน้องๆเข้ามาเราจะให้ได้ บอกในส่วนของรายละเอียดกันอีกทีเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ เวลาจะหมด
เวลาเราน้อย
เวลาใช่
แล้ว
ไปแล้วนะคะขออนุญาตเร่งนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
ครับแม่
ค่ะ
อันนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะนะฮะ กกรรมการนะคะก็ประกอบไปด้วยอย่างที่บอกกแรกคือต้องมีกรรมการกที่สอง
ก
กกองทุน
จะมีขอภาพไว้เรื่อยๆให้เห็นข้างหลังนะคะ
กองทุน ใช่ค่ะ กอที่สองจะเป็นกกองทุนค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะกที่สองกกองทุนค่ะ
อ่า
ค่ะ
มาแล้วครับแม่
อ๋อข้างบนมาข้างล่าง
ข้างล่างดีเลย์ครับ
<laughs> เราไม่ได้ดูข้างบนกกองทุนนะคะเราก็ต้องหาทุนเข้ากับชมรมของเรานะคะกที่สามค่ะ
ดีเลย ใช่ค่ะ ค่ะ กกิจกรรมนั่นเองค่ะ
กกิจกรรมในกกิจกรรมก็จะประกอบด้วย3ยุทธศาสตร์ด้วย
ยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ
กันนะคะไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ 1คืออะไรคะ
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ
ยุทธศาสตร์ อ่า
กที่ ยที่สอง
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งยุทธศาสตร์ที่สองนะคะก็จะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่สมาชิกนั่นเอง
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่สมาชิกครับ
ใช่แล้วยุทธศาสตร์ที่3
ค่ะ
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายครับ
เราต้องมีเครือข่ายด้วยนะคะสำหรับ
ใช่แม่
To be number one แน่นอนนะคะคราวนี้เรารู้คร่าวๆก่อนว่าเป็นหลัก3 ก3 ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการแนะนำอีกครั้งหนึ่งตอนที่น้องๆเข้ามาแล้วก็เข้าค่ายนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณธรรมจริยธรรมซึ่งเป็น
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
กิจกรรมภาคบังคับของน้องชั้นปีที่1 ที่จะเข้ามานะคะอันนี้ก็ถือว่า
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราจะทราบรายละเอียดกันนะคะ ต่อจากนี้ไป นะคะสำคัญที่สุดเลยสัญลักษณ์ของชมรม To be number one ของ
To be number one
ใช
เรานะคะตัดกลับมาที่
่
ภาพสดที่แม่เลยนะคะตัดภาพกลับมาค่ะเราจะได้รู้ว่าสัญลักษณ์เอาตัดกลับมาแล้ว
แม่
<laughs> นะคะ สัญลักษณ์ของโครงการ To be number one อย่างแรกไปไหนเวลาถ่ายรูปเราต้องยกนิ้ว
ชี้ข้าง
ชี้ข้าง
ข้างขว
ขวา
ขวานะคะนิ้วชี้ข้างขวาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ
า ทูบี
ชมรม To be number
To be number one
ใช่แล้วค่ะ
one นะคะเราไปถ่ายรูปและอันที่สองก็คือนี่เลยดูสิ คืออะไรคะ
เข็มกลัดค่ะเข็ม
เข็มกัด To be ครับแม่
เข็มกลัด To be number one ต้องเป็นแบบนี้นะคะเข็มกลัดของชมรม
กลัด ทูบีนวัด
To be number one ซึ่งมีออกมาหลายรุ่นหลายแบบนะคะแล้วก็เสื้อ โครงการ To be number one นะคะคอปกก็จะเป็นอย่างของพี่นัทแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นคอกลมปีนี้ To be number one ครบรอบ18 ปีนะคะกำลังจะขึ้นปีที่
18 ปี
19
19
19 ในอนาคตต่อไปในปีหน้านี้ที่จะถึงเนี่ยนะคะตอนนี้ก็กำลังจะทำเรื่องของการประกวด
ค่ะ
ใช่แล้วครับแม่
ในระดับภาคอยู่นะคะแล้วก็มีรอบลงพื้นที่แล้วก็ไปมหกรรมที่
ใช่ค่ะ
เมืองทองครับ
เมืองทองธานีนะคะ